สวัสดีครับ เป็นรูปแม่บ้าน เนี่ยเป็นรูป สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ พาของเล่นไปเที่ยวนะครับเราก็จะมาแกะกล่อง3กล่องที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ นี่ สำหรับ3ตัวละครเนี้ยนะผมคิดว่า ถ้าเป็นสำหรับแฟนการ์ตูนนะครับไม่ว่าจะเป็นยุค 80 หรือว่ายุค 90 จนยุค 2000 จนถึงแม้กระทั่งจนปัจจุบันนะ ก็น่าจะไม่มีใครไม่รู้จักนะครับสำหรับ3หนุ่มท่านนี้ นะครับเพียงแต่ว่าอย่างผมที่เป็นเติบโตมาในยุค 90 เนี่ยก็จะค่อนข้างอินกับเรื่องนี้นิดหน่อย นะครับก็คือเรื่องดราก้อนบอลนั่นเอง สำหรับ3ตัวละครเนี่ยนะครับก็คือเป็น งานจับฉลากนะครับในชุดดราก้อนบอลซูเปอร์ แล้วก็ต่อด้วยซูเปอร์ฮีโร่ นะครับเนี่ยตามชื่อตรงนี้เลยดราก้อนบอลซูเปอร์ซูเปอร์ฮีโร่ นะครับก็คือจะเป็นภาพยนตร์ที่ดราก้อนบอลเนี่ยได้ทำเป็น The Movie นะครับแล้วก็ เตรียมจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ นะก็อย่างที่ญี่ปุ่นนะเขาเข้าฉายไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนนะครับก็คือตั้งแต่เมื่อเดือน 6นะครับแล้วของเล่นเขาก็เลยทำออกมานะครับต้อนรับภาพยนตร์เลยตอนนั้น นะแต่ว่าของเล่นเนี่ยจะออกตามมา ในวันที่ เดือน 7นะครับจะออกมาวันที่2 เดือน 7นะครับสำหรับตัวนี้นะสำหรับเซตนี้ ส่วนตัวละครหลักเนี่ยนะครับสำหรับ ในเซตเนี่ยก็ มีตามที่เนื้อเรื่องมันเลยนะครับตัวละครหลักของภาคนี้เนี่ยอย่าง The Movie Super Super Hero เนี่ย ก็จะมีโกฮังนะครับที่ได้กลับมาเป็นพระเอกอีกครั้งหนึ่ง นะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นตัวละครคนหนึ่งนะที่ผมชอบมากแต่ว่า อย่างภาคซูเปอร์เนี่ยมันก็ พลังก็ drop ไปค่อนข้างเยอะนะครับจนโงกุนกับเบจิต้าเนี่ยแซงหน้าไปไกล นะครับก็ทั้งที่เดิมทีเนี่ยคือ3คนเนี่ยคือ3คนที่เรียกได้ว่าพลังทัดเทียมกันนะครับ เรียกได้ว่าแข็งเป็น3คนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับแต่ว่า ภาคซูเปอร์เนี่ยก็ต้มยำทำแกงมันจน มีพลัง นะครับน้อยกว่าเบจิต้ากับโงกุนค่อนข้างเยอะ นะครับ สำหรับตัวละครหลักของภาคนี้เนี่ยก็คือจะเป็นโกฮังนี่แหละอย่างที่บอกครับเป็นตัวนำเลยนะครับตัวนำเลย แล้วก็จะมีโกคูกับเบจิต้านะครับ แล้วก็จะมีคุณพิโกโลอีกคนหนึ่ง ทางคุณพิโกโลอีกคนหนึ่งแล้วก็จะมีน้องปัง นะครับที่เป็นลูกสาวของโกฮัง นะครับแล้วก็ตัวละครหลักอื่นๆก็เข้ามาสมทบในเรื่องกันเกือบครบนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณคูริลินบูมาช้างโกเทน นะครับแต่ว่าตัวละครหลักอื่นๆมันจะมีอย่างภาคนี้มันเป็นภาคที่ ต้องบอกว่า มันเกี่ยวกับ องค์กร Red Ribbon นะครับก็คือเหมือนโงกุลเนี่ยเจ้าโงกุลเนี่ย เป็นองค์กร Red Ribbon ที่เราถ้าเราจำกันได้เนี่ยตอนเด็กอ่ะเจ้าโงกุลเนี่ย มันไปล้มล้างองค์กรมาใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่ามันก็กลับมาแก้แค้นไง นะครับพูดถึงมันก็รวบรวมความแค้นมาหลายปีเหมือนกันนะครับโหตั้งแต่แบบ 20-30 ปีที่แล้วอะครับ นะครับแต่ว่าไทม์ไลน์ในเรื่องมันก็น่าจะนานกว่านั้นด้วยนะครับเพราะว่าหว่าโงกุลมันจะโตหว่ามันจะโตแล้วมันเป็นผู้ใหญ่ หว่ามันเป็นผู้ใหญ่แล้วมันจะไปดาวนาเมกแล้วมันจะกลับมา พัฒนาสู้กับเซลสู้กับบูจนโหจนมาภาคซูเปอร์เนี่ยนะครับมันก็กลับมาแก้แค้นนะครับซึ่งตัวละครหลักในภาคนี้มันก็มี นักรบที่เรียกตัวเองว่าฮีโร่ครับอย่างเจ้า แกมมานะครับแกมมา1แกมมา2จริงๆก็บอกว่า เซตเนี้ยผมมาจัดมาเกือบครบเซตเลยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับเป็นเรื่องที่ตัวเองชอบนะครับนี่ครับให้ดูนะครับอันนี้คือรูปที่ผม จัดมาครบเซตนะครับแต่ว่า เดี๋ยวจะเอามาแบ่งรีวิวแกะกล่องกันทีละครึ่งครึ่ง นะครับคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปก็คืออย่าง2ตัวเนี้ยก็คือตัวที่มันเรียกตัวเองว่าฮีโร่ในภาคนี้นะครับก็คือเจ้าแกมมา1กับแกมมา2นะครับแล้วเดี๋ยวเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะจับปังไปนะครับ นะแต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าจับไปทำอะไรนะครับก็คือเขาบอกแค่ว่า จับ ไปเพื่อสาเหตุบางอย่างนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าปังเนี่ย อายุเยอะกว่านี้หรือเป็นสาวเนี่ยก็คงไม่ต้องคิดนะครับว่ามันจับไปด้วยอะไรนะครับแต่ว่าตอนนี้น้องยังเด็กอยู่นะครับก็ไม่รู้มันจับไปเพื่ออะไรเหมือนกัน ส่วนตัวเอกอีกท่านหนึ่งก็คือจะเป็นคุณพิโกโลเนี่ยครับซึ่งเดี๋ยวภาคนี้เขาจะได้โชว์พลัง นะเพราะว่าก็คือ คุณพิโกโลกับโกฮังเนี่ยเขาก็เป็นศิษย์กับอาจารย์กันที่สนิทแล้วก็รักกันแบบมากนะครับรักกันมากอยู่แล้วขนาดโกฮังเนี่ย คุณคิดดูมันยังไม่ยอมใส่ชุดแบบพ่อมันเลยนะครับแต่ว่ามันใส่ชุดตามคุณพิโกโล นะครับ แล้วก็สำหรับเซตเนี่ยรางวัลใหญ่จะเป็นมังกรนะครับ จะเป็นเทพมังกรสีเขียวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ไอ้ตั๋วจับฉลากเนี่ยมันยังไปสามารถลุ้นมังกรสีทองได้อีก นะครับที่เขาว่าจะมีแค่100ตัวในโลกนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยราคามันก็ ไม่ใช่อยู่แค่โลกครับมันก็ไปดาวอังคารจนดาวนาเมกแล้วนะครับบางคนก็ขายกันถึง2ล้านเยนอย่างเงี้ยนะครับ ตัวมังกรทองของเซตเนี่ยครับ แล้วบางคนเห็นขายกัน2ล้านเยน แต่ว่าเห็นต่ำสุดก็ประมาณ 750,000 เยนนะครับ ว่าแล้วผมก็กลับมาเล่นมังกรตัวเล็กของตัวเองดีกว่า <laughs> โอเคสำหรับเรื่องภาพยนตร์อันเนี้ยนะครับที่ญี่ปุ่นเข้าฉายวันที่ 11 มิถุนายนนะครับที่ผ่านมาแล้วแล้วก็ที่ไทยเนี่ยว่าจะได้ดูนะครับก็คือ ตั้งวันที่ 29 กันยาเลยนะครับก็คือนับจากเนี้ยนับจากวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยอีกประมาณ เกือบ2เดือนได้นะครับก็ต้องอดใจรอกันไปนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเดี๋ยววันที่ภาพยนตร์เข้าไทยเนี่ยคนก็จะตามหา fig นี้กันเยอะเพราะว่าขนาดแค่ดู teaser มาแล้วเนี่ยครับคือถือว่า โกฮังเนี่ยคือหล่อมาก นะคนก็จะตามหากันเยอะซึ่งผมก็ซื้อมาในวันที่ราคามันยังไม่แรงเท่าไหร่ นะครับ ส่วนที่ทำไมประเทศไทยถึงเข้าฉายที่ญี่ปุ่นช้ากว่าเนี่ยจะบอกว่าไทม์ไลน์ ทั่วโลกเนี่ยมันก็ต่างกันนะอย่างที่อเมริกาเขาฉายวันที่19เดือนสิงหาก็เร็วกว่าเราเดือนกับอีก10วัน นะครับ แต่ของเราเนี่ยก็ไป29กันยานู่นเลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยแล้วกัน เราก็จะมาเริ่มจากพระเอกของภาคนี้กันเลยครับ งานจับฉลากเซตนี้ต้องบอกว่า เป็นงานที่น่าสะสมนะเพราะว่า อย่างลาย ที่เป็นจับฉลากครับ มันจะมีหลายขนาด ก็คือหมายถึงว่าบางครั้งก็ตัวเล็กนะครับ 10% ก็มี นะบางครั้งไอตัวใหญ่เวอร์ก็มีอย่าง My Hero เซตที่ออก The Movie มาที่เป็นสูทดำอะครับคือสูงมากจริงๆ นะครับแต่ว่าอย่างลายเนี้ยตัวจะค่อนข้างสูงแต่ว่าไม่สูงใหญ่เวอร์จนเกินไปนะครับเราจะสังเกตอย่างหน้ากล่องเนี่ยจะเขียนว่าMaster List เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นงานที่ การันตีว่าคือตัวละครใหญ่แน่นอนแล้วก็เดี๋ยวมันจะเข้าชุด กับงานที่เป็นขนาด Master List เนี่ยได้อีกหลายชุดเลย นะครับสามารถเอามายืนเล่นคู่กันได้ โอเคงั้นเดี๋ยวเราแกะออกมาเลยครับ ระหว่างนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับอยาก ติดตามคลิปอัปเดตแกะกล่องกันแบบ เรียลไทม์เลยนะครับคือของมาปุ๊บแกะเลยนะครับก็อยาก ให้ติดตามผมที่ช่องนี้ได้เลยครับช่อง Toysgotravel นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ โอเคครับเนี่ยพอเปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็จะมีกระดาษแข็งห่อไว้ให้ปึ๊บออกมาแล้วคุณผู้ชม โห หล่อมาก นะครับกล้ามมันนะครับหน้ายังไม่เห็น <laughs> เขาห่อไอตัวบับเบิ้ลกันเอาไว้อย่างดีนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยว เราจะมาแกะทุกกล่องแล้วก็มาประกอบพร้อมกันเหมือนเดิมครับเพื่อจะได้เป็นการ ไม่ใช้เวลาเยอะจนเกินไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะแกะ คุณพ่อต่อคุณพ่อโงกุลต่อแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาประกอบพร้อมกันทีเดียว เป็นงานที่ ทำกล่องออกมาเท่มากเลยนะ ดูด้านกล่องดีครับดูด้านข้างกล่องครับเนี่ย จริงๆภาคนี้ตัวละครหลักนอกจากจะมีเจ้าแกมมานะครับ มันก็จะมีเดี๋ยวมันก็จะเปิดเผยตัวละคร ที่เป็นอีกตัวหนึ่งที่พวกเราเห็นแล้วเราจะทึ่งเลยนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าเราจะได้สัมผัส พลังของโกฮัง ที่เป็นอีกระดับหนึ่ง ซึ่งผมเชื่อว่าแฟนๆก็น่าจะแบบดู spoil กันมาบ้างแล้ว ฟึบ มาแล้วครับโงกุล โงกุลของภาคนี้ชุดเซียนเต่าจะเป็นสีส้มสีส้มแบบ อ่อนๆนิดนึงนะ จะไม่ส้มเข้มจนเกือบแดงนะจะเป็นส้มอ่อนๆ อันนี้เบจิต้าครับ ตัวละครโปรดของแฟนดราก้อนบอลหลายคน ทำออกมาทีไรนี่ เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ราคายิ่งขึ้นนะครับสำหรับเบจิต้า เพราะว่าคนชอบเยอะ นะครับเจ้าชายแห่งดาวไซย่า ขนาดคนที่ไม่ดูการ์ตูนเนี่ยยังรู้จักเบจิต้านะครับ รู้จักมากกว่าโงกุลอีก <laughs> อันนี้พูดตรงๆ นะครับจากที่แบบว่าเห็นเวลาคนเรียกตัวละครนะครับ ตัวละครจากดราก้อนบอลอะไรอย่างเงี้ย อาจจะด้วยความที่ ติดหูนะครับเพราะว่าเบจิต้ามันมีชื่อเดียว ไม่เหมือนพระเอกอย่างโงกุลมันมีหลายชื่อทั้งโงกุลทั้งโกคูทั้ง คาคารอต มาครับ มาดูป๋าเบกัน ทุกกล่องก็จะมีกระดาษแข็งนะครับ safety มาให้ มาแล้ว หล่อมาก ปึ๊บ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มแกะกันทีละคนเลย ชิ้นส่วนหลักๆก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับง่ายๆ2ชิ้น2ชิ้นแล้วก็มีก้อนน้ำแข็งให้ก้อนหนึ่ง เป็นก้อนน้ำแข็งที่มันไม่ละลายนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อน <laughs> นะครับเผื่อใครคิดว่าเฮ้ยพี่ แล้วทำไมน้ำแข็งมันถึงไม่ละลายนะครับ มันไม่ละลายครับเพราะจริงๆมันคือพลาสติกครับผม มันคือ PVC แต่ว่าเขาเรียกกันว่าก้อนน้ำแข็ง ผมก็เลยเรียกตามเขาครับแค่นั้นเอง มาแล้วคุณผู้ชม เรามาค่อยๆเปิดหน้า โอ้ เท่มากครับ ผมนี่แบบอย่างตั้งมาเลย ตรงช่วงลำตัวก็จะแน่นหน่อยนะ เวลาเพื่อนๆประกบก็ต้องใช้แรงหน่อย โอเคเรียบร้อย นี่ครับเรียบร้อยแล้วได้มาแล้ว ดีนะสามารถยืนได้ หรือเปล่าวะ นะครับพื้นไม่เรียบนะครับ เดี๋ยวต้องลองยืนกับกล่องดู อยากรู้ว่ายืนได้โดยที่ไม่ต้องใช้ก้อนน้ำแข็งหรือเปล่า ได้ นี่ เป็นไงยืนมั่นคงเลยครับ นี่ ยืนได้โดยที่ไม่ต้องใช้ก้อนน้ำแข็งก็ได้นะแต่ว่าอาจพื้นอาจจะต้องเรียบนิดนึง มาเดี๋ยวเรามาแกะ โกคูต่อนะครับ แป๋ว เดี๋ยวรอใส่ส่วนบนก่อนแล้วเดี๋ยวเราลอง จับยืนอีกทีหนึ่ง โงกุลก็หล่อเหมือนกัน นี่ รายละเอียด รอบนี้ถือว่าทำดีมากเลยนะ นี่ครับการลงสีแล้วก็แบบ ให้แสงให้เงาไอ้ตรงกล้ามอ่ะ คือเรียกได้ว่า งานดีคุ้มราคา การลงสีตรงสัญลักษณ์เซียนเต่าข้างหลังก็คมนะดูครับดูครับเนี่ย คมมาก ถือว่าคุ้มราคามากเลยครับเพราะว่า ตอนเนี้ยคือ ตอนที่เพิ่งออกใหม่ๆนะครับที่ผมซื้อมาเลยเนี่ยมันตกประมาณตัวละแค่พันกว่าเยนนี่พันกว่าบาท ผมคิดว่าหนังจะเข้าเนี่ย ถ้าสมมติว่าเข้ากันทั่วโลกเงี้ยนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะในไทยเงี้ยถ้าหนังเข้าเนี่ยราคาสูงกว่านี้แน่ๆนี่ครับโงกุลก็ยืนได้เหมือนกัน เดี๋ยวก่อนต้องลองเอากล่องมาให้ยืน จะได้รู้ว่ายืนได้ไม่ได้ เอาแบบผิวเรียบ เฮ้
Wow.
ดีครับยืนได้เหมือนกันครับไม่ต้องใช้ก้อนน้ำแข็งเลย ทั้งที่ตัวมีขนาดที่หนักเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวใหญ่ขนาดหนักแต่ว่ายืนได้แบบโอเคเลยครับ มา เบจิต้า คนสุดท้าย เดี๋ยวรอบหน้าเราก็จะมาแกะคนที่เหลือนะก็คือ คุณพิกโกโลแล้วก็ น้องปังแล้วก็แกมมา1กับแกมมา2ใน EP หน้านะครับ สำหรับ EP นี้เราแกะ3หนุ่มนี่ก่อน ปึ๊บ เรียบร้อยครับ นี่ ปาเบ้ของเรา โคตรเท่อะ กล้ามนี่เป็นมัดแหละ การลงสีก็สวยนะ สวยเหมือนเดิม กับชุดประจำตัว โอเคครับเราเอามายืนบ้าง ลองจับยืน ยืนได้เหมือนกันครับไม่ต้องใช้ฐานนะครับ ไม่ต้องใช้ก้อนน้ำแข็งเลย เท่เลยครับ นี้ให้ดูสี่ด้าน โอเคนะครับก็ จบการเนี่ยครับการแกะกล่องนะครับก็แกะมาครบ3คนเรียบร้อย อย่างหล่อ แต่ว่าดูแล้วเรา เหมือนจะวางสลับที่กันนะครับ เราต้องวางอย่างนี้สิโงกุลอยู่ด้านนี้ แล้วก็ป๋าอยู่ด้านนี้นะครับเพราะว่าเขามองมาตรงนี้กันส่วนโกฮังอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวเรา ลองให้เขามายืนเรียงกัน
One eternity later.
เรียบร้อยครับสามหนุ่มทรงพลัง โอเคครับ ก็เดี๋ยว เรามาชมคลิปปิดท้ายกันอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรา ได้ดูรายละเอียดกันไปแล้วนะครับ ส่วนผมเองเนี่ยก็ นอกจาก เห็นความหล่อแบบนี้แล้วนะครับ เรารู้สึกได้ด้วยตาสัมผัสได้ด้วยใจ และเดี๋ยวเราจะมาบันทึกกันด้วยกล้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยังไง ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ทั้งแฟนดราก้อนบอลก็ดีหรือว่าแฟนเพจพาของเล่นไปเที่ยวนะครับ ก็ทุกๆการดูหรือว่าการกดไลค์หรือคอมเมนต์เนี่ยก็ ถือว่าเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำ คลิปแกะกล่อง นะครับต่อไปนะครับ โอเคก็ยังไงขอบคุณทุกคนมากครับ ก็สามารถเข้าไปพูดคุยหรือสอบถามเกี่ยวกับ ตัวโมเดลนะครับ ได้ที่เพจ Facebook นะครับ ตามข้างล่างนี้เลยครับ พาของเล่นไปเที่ยวนะครับและไงฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ